เลยกันนั้นอีก
ผมผมตัวผมเองผมไม่ถึงแล้วครับผมทำงานอยู่กรุงเทพครับเพิ่งกลับมา
อ๋อกลับมานานหรือยังครับ
กลับมาได้ร่วมสิบปีแล้วครับเนี่ย
อ๋อแต่ก่อนคือทำงานอยู่กรุงเทพ
ครับทีนี้ว่าถ้าเราไม่กลับมาเขาก็บอกขายหมดไม่มีใครดูแล
<laughs>
<laughs> ผมก็เลยต้องกลับมาดูแลครับ
อ๋อ
จะออกจากบริษัทมา
ครับครับ ก็เลยมาเลี้ยงวัวได้สิบกว่าปี
ครับ ครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับวันนี้ผมอยู่คอกวัวไร่ทุ่งของพี่ปิ่นกับลุงหวันนะครับเราไปดูว่าประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวไร่ทุ่งของคุณพี่ปิ่นและคุณลุงหวันนะครับเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ คนนี้เขาเรียกอะไรนะครับเนี่ย
หัวคักครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลพระนอน
ครับ
ตำบลพระนอนเหมือนเดิมอ๋อยังยังไม่ไกลจากตรงนั้นใช่ไหมครับ
พระนอน ไม่ไกลไม่ไกลพี่เหลือบรรดาก็พวกพวกกันนี้แหละ
อ๋อ
ไปค้าขายด้วยกัน
พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปิ่นครับ
พี่ปิ่นแต่คุณลุงชื่ออะไร
ครับ หวัน
อะไรนะ
หวัน หวันครับ
ลุงหวันอ๋อ นี่เนี่ยนะแล้วพี่ได้เป็นพ่อค้าในห้อยเองไหมเนี่ย
ก็ไปขายเองครับ
แบะขายเอง
ครับ ซื้อซื้อที่บ้านเขาขาย
อืม ตรงนี้ราคาวัวดีไหมครับเนี่ย
ไม่ดีครับ
ราคาร่วงหน่อยชะลอชะลอตัวหน่อยเนาะ
ครับ ครับครับเพราะว่าพวกจีนพวกเวียดนามมันเข้าไม่ได้
อ๋อ ปกติเขา
ครับ
ส่งไปที่นู่นเลยครับ
ครับราคามันจะดีหน่อย
อืมโอ้ตัวตัวแดงๆกันนะ
ครับ ตะกอเนี่ยเคยสองหมื่นกว่ารอดหมดเลยยังยังยังคามืออยู่เจ็ดแปดตัวนะยังไม่ได้ไป
อ๋อ หมายหมายถึงว่าซื้อมาเหรอครับ
ไม่ใช่ฮะลูกคอกหมดเลย
อ๋อลูกคอกหมดเลย
ครับ
ตัวนี้ก็คือไม่ได้ซื้อมามาเลี้ยง
ไม่ไม่ซื้อเลยตอนนี้ไม่ซื้อเข้าเลยครับ
ก็คือ อืม
เพราะว่ามันที่มันไม่มีเลยช่วงเนี้ย
ครับ
เข้ามาตัวใหญ่นะพี่พี่บอกบอกมันก็ใหญ่นะ
แต่ขาวๆผมว่ามันก็ตัวใหญ่นะ
อืม
อ๋อมัน
มันเข้าไปในป่าหมดละ
อ๋อมันมัน
มัน
มัน
มันมันจะกลับบ้านแล้ว
มันตัวตัวธรรมชาติป่ะครับตอนเนี้ย
มันจะกลับบ้านแล้วนะครับทำ
อ๋อทำ
ครับทำมันมีรถธรรมชาติอยู่สามตัวแล้วมั้ง
อ๋อ คือลักษณะของพี่คือเลี้ยงไล่ทุ่งใช่ไหมครับ
เข้าไร่ทุ่งเลย
เลี้ยงไล่ทุ่ง
ครับ
ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณหกสิบแล้วครับ
ตัวที หกสิบกว่าตัว
ครับ
ผมถาม
ตัวโน้นตัวโน้นตัวโน้นไม่ตัวโน้นไม่ไล่ตัวไหนไล่นู้น
อ๋อพูดแต่ว่าโครงเขาใหญ่มากเลย ตัวนี้มาจากไหนกันเนี่ย
ตัวนี้ลูกคอกครับ
ลูกคอก นี่ก็ทำเขามาตัวตัวตัวแม่ตัวเนี้ย
ทำครับ ทำครับ
แล้วใช้พ่อพันธุ์ทับหรือว่าผสมหลอดเอ่ย
พ่อพันธุ์ครับอยู่ข้างในโน้นโน้นอยู่โน้น
อ๋อตอนนั้นเลือดร้อยไหมครับหรือยังไง
ไม่เลือดร้อยครับ ตัวเลือดร้อยมันมันผมซื้อมามันตาย
อืม อ๋อมันมันไม่ทนกับเรา
มัน มันไม่ใช่อ่ะมันคือว่ามันมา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 ป่วย มาป่วยตาย
อืม
แล้วก็ซื้อตัวนี้มาแทน
ครับ คือไม่ได้เอาเลือดร้อยมา
ครับตัวเลือดร้อยมันตายแล้วครับ
อ๋อตอนนั้นไหมครับพ่อพันธุ์
นี่ครับอยู่ในป่าเนี่ยตัวเขียวครับ
อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ยมันเคยได้สองหมื่นสองหมื่นหมดตอนนี้มันไม่ได้ครับ
อืม
เนี่ยพวกแดงๆครับ ไม่ได้ราคามันตกเยอะ
วัวขาวกับวัวแดงราคาต่างกันไหม
พวกแดงราคาดีกว่าครับ
วัวแดงราคาดีกว่า
ครับ
ครับ แล้วผมถามหน่อย จุดเริ่มต้นของพี่เนี่ยเลี้ยงวัวเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นนะพี่เลี้ยงไปกี่ตัว
ผมเลี้ยงแค่ ต้องเขาต้องเขาพ่ออ่ะต้องเขาพ่อเขาเลี้ยงมาก็ไม่กี่ตัวสองสามตัวสี่ห้าตัวอะไรประมาณนี้
อ๋อ
แล้วมันก็ออกลูกออกตามมาแล้วผมก็มามามาซื้อใส่มั่งอะไรมั่งเป็นเป็นงัวแบบว่างัวเก่างัวแก่ของของพ่อของอะไรแต่เขาก็ไม่กี่ตัวแล้วเราก็มาเปลี่ยนแปลงเอาใหม่
อืม อืมเลี้ยงมานานหรือยังกันเนี่ย
นานแล้วครับ
ถึงยี่สิบปีได้ไหม หรือเลยกันนั้นอีก
ผมผมตัวผมเองผมไม่ถึงแล้วครับผมทำงานอยู่กรุงเทพครับเพิ่งกลับมา
อ๋อกลับมานานหรือยังครับ
กลับมาได้ร่วมสิบปีแล้วครับเนี่ย
อ๋อแต่ก่อนคือทำงานอยู่กรุงเทพ
ครับทีนี้ว่าถ้าเราไม่กลับมาเขาก็บอกขายหมดไม่มีใครดูแล
<laughs>
ผมก็เลยต้องกลับมาดูแลครับ
อ๋อ
จะออกจากบริษัทมา
ครับครับ ก็เลยมาเลี้ยงวัวได้สิบกว่าปี
ครับ ครับ งัวมันร่วมร้อยอะครับผมขายออกมันหน้านี้มันน้ำมันขึ้นเหรอครับผมอยู่ติดบึง
อื ม
ขายออกไปประมาณสามสิบตัวได้แล้วครับเนี่ย
ครับผมแม่แม่นี้เขาเลือดร้อยป่ะครับเนี่ย
ไม่เลือดร้อยครับ
เอฟไหนแล้วครับเนี่ย
มันงัวเนี่ยเขาซื้อมาครับเราไม่เราไม่รู้ว่าวัวที่ไหนแน่ครับ
อืม
ซื้อใส่เข้ามาครับ
เพราะเขามีตาข้างหลัง
ครับเขามีตามันมีตาอยู่หลายตัวครับข้างในอะมันเข้าป่ามามันจะกลับบ้านแล้ว
อืม ไปทางนี้ได้เหรอครับ
ครับรัดเป็นนี่เลยครับ
อ๋อผมผมไปใกล้ๆได้ไหม
ได้ครับได้ มันติดเชือกนะมันกลัวเชือกมันไม่ไปนะมันไปแล้ว
อ๋อมีลวดมันกลัว
มันกลัวครับมันกลัวเคยนกเคยครับ ไม่งั้นมันหนีไปหมดแล้ว เพราะได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
ครับครับ แล้วอย่างเวลา โรคภัยอย่างนี้นะพี่
ก
พวก็ลัมปีมาถึงพี่ไหม
ถึงครับแต่ไม่ไม่ไม่รุนแรงเหมือนอีสาน
แล้วรักษายังไง
ก็ซื้อวัคซีนนะครับ
อ๋อ มีตายบ้างไหมในคอก
ไม่มีเลยครับ
แต่ก็รักษาทันว่างั้นเถอะ
ครับครับ
อ๋อ
เช้า
นี่จะเป็นวัวไล่ทุ่งนะครับ
ไล่ทุ่งครับไล่ทุ่งครับ
นอกจากหญ้าที่ไร่ทุ่งแล้วมีต้องต้องมีอาหารเสริมอะไรไหมน้อง
เราก็ตุนฟางไว้ครับ
อ๋อตุนฟาง
ครับ ซื้อฟางเขาไว้ครับ
ชอบตัวใหญ่ๆแดงๆเนี่ยนะ
ครับ
ตัวเมียป่ะครับเนี่ยตัวเมียด้วยเนี่ย
ตัวผู้ครับตัวผู้
ไม่ใช่แม่มันนะครับ
แม่ตัวเมียครับแม่
โอ้
วัวพวกนี้ลักษณะนี้มันจะซื้อใส่เข้ามาครับ
อืม เปิดทุกตัวไหมครับพี่
ซื้อใส่มา ฮะ
เปิดทุกตัวไหมเปิดราคาขายเนี่ย
เป็นบางตัวครับแต่
เป็นบางตัวเนาะ
ครับแบบไอตัวเมื่อกี้นี้เพิ่งจะซื้อเข้ามาครับ
อ๋ออ๋อเพิ่งเพิ่งจะซื้อเข้ามา
ครับผม
นี่
ราคาก็อยู่ที่ใกล้ๆเจ็ดหมื่นนะครับ
อืมแม่ลูก
แม่ลูก ครับ
โอ้สวย นี่ก็นี่ก็ทำเขาเหรอครับขาวๆเนี่ย
ทำข่าวครับแต่ตัวนี้ตัวนี้ล้นธรรมชาติครับ
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้ล้นธรรมชาติ
อุ๊ยแต่ตัวเมียตัวนี้แม่ลูกเนี่ยเอาลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ ตัวนี้ก็จะเก็บไว้
เขาเอฟไหนแล้วเนี่ย
จะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับ
เอฟสามแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ผมตีเพราะว่าเพื่อนไปทำไอ้นี่มาเพื่อนไปทำกามาก็เลยเอาของเพื่อนตีครับ เป็นนามสกุลเขา
อ๋อ อ๋อ ดูนะทุกคน
ไอ้นี่คู่แฝดนะครับเนี่ย
เนาะ
แฝด เนี่ยสองตัวนี้แฝดครับเนี่ย
อ๋อ ครับครับครับ
แฝดมันออกมาแฝด
อืม แต่การเลี้ยงไร่ทุ่งนะเขาอ้วนมากเลยนะผมว่าเนี่ย
ไม่อ้วนหรอกครับเนี่ย
ตัวนี้ก็อ้วนนะพี่นะ
มันกินนมอยู่ครับ
อ๋อ
มันดูดนมอยู่ครับ
ยังดูดนมอยู่
มันปกติมันต้องอ้วนกว่านี้ครับเพราะว่ามันไม่มีหญ้าครับ
ครับครับ
เนี่ยตัวนี้ร้อนธรรมชาติ
อ๋อ
ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อใส่มาครับ
พี่ซื้อมาเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตัวนี้กับลูก ลูกตัวไหนลูกที่ไหนเนี่ย ตัวนี้ซื้อมาแล้วเราเจ็ดหมื่นหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อล้นธรรมชาติ
รถธรรมชาติครับ
สวยสวยสวย
ลูกหล่อลูกหล่อลูกอยู่ตรงโน้นน่ะ
อืม
แตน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 ระวังแตน
อ๋อ
ต่อยงอเมื่อกี้นั่นน่ะ
อ๋อ
ไอ้นั่นไปไหน
โน่นนะลูกตัวโน้นนะครับลูกตัวโน้นตัวตัวที่ยืนเห็นหน้าแฟนที่ลูกตัวนั้น
ครับครับ อืม
อ้าวไอ้ตัวไอ้ตัว
ไหนเลือดร้อยพ่อพันธุ์ตัวนู้น
ครับไม่ใช่ไม่ใช่เลือดร้อยครับไม่ใช่เลือด
เออพ่อพันธุ์ตัวหันหลังให้เราเนาะ
ครับครับ
ไอ้ดักไปไหนเอ้ยนั่น
มันก็นี่
อืม
ผอมเยอะครับผอมมันไม่มีหญ้า
ครับครับ
เพิ่งซื้อมาครับซื้อมาเจ็ดหมื่น
แล้วเรื่องตลาดนี่คือคุณพี่ก็ไปที่ตลาดเลย
ไปเลยครับไปเลย
คือ มีมีคนอื่นแบบมีคนอื่นโทรมาหรืออะไรไหมหรือว่า
ไป มีครับมีแล้วถ้าเราจะขายก็มีครับ
ก็มี อ๋อครับครับ
แล้วแต่ว่าจะตรงกันไหมราคา
อืมแต่เหมือนกำลังพัฒนาเป็นเสือแดงเนาะ
ครับ
ตัวนี้พ่อพันธุ์
ครับ
แล้วอย่างเวลาคลอดลูกเงี้ยมันมีปัญหาอะไรเรื่องลูกตายหรืออะไรไหมครับ
มันก็น้อยอะครับเราต้องแลมัน
อืม
บางทีมันออกไม่ได้เราก็ต้องช่วยมันบ้าง
ครับ
ถ้ามันเหมือนลูกใหญ่เงี้ยเราก็ต้องช่วยมัน
ครับครับ
เป็นบางตัวครับบางตัวก็ออกเอง
เรื่องพวกวัคซีนวัคซีนอะไรเงี้ยที่ ทำยังไง
เมื่อเมื่อชุดที่แล้วผมเป็นผมไปซื้อครับ
ครับ
ไปซื้อมาจากเพชรบูรณ์หมื่นกว่าบาท
ลำปีเหรอครับ
ครับลำปี ยาของของอะไรโตโลกีหรืออะไรครับผมไม่มั่นใจ
อ๋อ ครับ
ผมไปซื้อมาชุดหนึ่งหกหมื่นเอ้ยหมื่นกว่าบาท ตัวนี้ท้องครับ
อืม ตัวนี้เขาก็ตีเบอร์
ครับครับตัวนี้ตัวนี้เสียง เห็นน้องของน้องมัน search ดูมันเป็นงัวการนะครับกาเนี้ยนะ
อ๋อ ครับครับ
เสียงก็ search ดูในเน็ตเป็นเพราะว่ามันเป็นงัวงัวทางการ
อืม
ก็ซื้อแล้วก็ซื้อมามันก็มีกามาเลยครับ
อืม
นั่นแหละงัวทางจังหวัดกาญนะครับ
แต่โครงสร้างใหญ่นะผมว่า
ครับโอ้ตัวตัวที่สวยๆผมขายออกหมดนะมันไม่มีหญ้าไงขายแบบแล้วได้ราคางั้นไง
โครงสร้างใหญ่มาก อืม ครับ
อย่างนางแบบสวยๆเขาก็มาไล่ ห้าห้าห้าหมื่นห้ายกไปสิบกว่าตัวงั้นอ่ะ
โอ้
ครับยกเลย
ยกเลย
ครับ ยกไปเลย
ตอนนี้เหลือหกสิบกว่าตัว
ครับประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้น
ตัวโน้นท้องแก่ใกล้คลอด ใกล้แล้วครับไม่กี่วัน เหลือแต่งัวไม่ค่อยรูปร่างไม่ค่อยดีแล้วผมขายงัวสวยออกหมดครับ
ครับครับ
เพราะว่ามันได้ราคาเราก็ต้องขาย
อืมก็ตัวใหญ่ผมถือว่าตัวใหญ่แหละแค่เราผสมเอาพ่อพันธุ์เข้ามา
ครับครับ ขาดทุนเยอะตัวซื้อเลือดร้อยมามาอยู่ไม่กี่เดือนตายเลย
อื
ป่วยตายเลย
ม มันเกิดจากอะไรครับพอพอจะทราบสาเหตุไหม
มัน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 ผมว่าภายในมันไม่ดีตอนที่ซื้อมามันผอม
ครับ
ผมก็ไม่รู้มันกินถุงหรือเปล่า
อ๋อ
มันผอมมาครับผมเห็นว่าเลือดมันดีแล้วราคามันพอได้ซื้อมาเจ็ดหมื่นมันไม่แพง แต่มาอยู่มาอยู่กับเราก็ออดแอดจนมาตายเลย
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้ใกล้คลอดแล้วครับ
อืม แต่วัววัวขาวนี่โครงสร้างเขาจะดีเนาะ
ครับ
โครงสร้างเขาจะดีมากเลย
ตัวนี้ก็ไร้เข่าครับ
ใช่ครับ
ไร้เข่าธรรมชาติ
เขาธรรมชาติ ผมเห็นขี่รถผ่านไปอ้าวฝูงวัวก็เลยแวะผมก็แวะหมดแหละแถวๆแล้ว
อืม อยากกลับบ้านแล้ว
ในในข้อกของพี่เนี่ยจะมีแบบพัฒนา ไปจุดจากจุดเนี้ยไปเลือดร้อยไหมหรือว่า จะเปลี่ยนสีหรือยังไง
ผม ผมยังไม่ผมยังไม่มั่นใจถ้ามันไม่มีที่เลี้ยงเรื่อยๆมันจะบีบเรื่อยๆเราก็ต้องเราก็ต้องเลี้ยงให้น้อยลงแล้วเอาเลือดร้อยใส่
อ๋อเพิ่มเพิ่มราคาวัวขึ้นไปแต่ลดจำนวนลงมา
คือว่าเราซื้อครับคือว่าเราซื้อเป็นแพงเขาก็ซื้อกันตอนนี้อยู่ประมาณสองแสนห้าสองแสนสามแสนอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ผมกล่าวว่าถ้าผมผมไม่มีที่จริงๆอะผมจะเลี้ยงแม่เลือดร้อยประมาณสักสามสี่แม่ก่อนเริ่มต้น
อ๋อ
ผมกะว่างั้นนะ
ครับ
แล้วก็จะปลูกหญ้าให้กิน
ก็คือหลักการก็คือลดจำนวนลงแต่เพิ่มมูลค่าของวัวขึ้น
เพราะว่าเหมือน ครับ ครับเพราะว่าตอนนี้มันมันที่มันบีบอยู่มันอยู่ติดบึงเลยครับเนี่ย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำขึ้นแล้วเราไม่มีที่ไป
อ๋อครับ
ผมผมคิดไว้นะ
ครับแล้วตรงนี้ที่เราไหมครับหรือว่าที่
ผม ไม่ใช่ที่ที่คนอื่น
เขาให้เช่าหรือยังไง
เขาไม่ให้เช่าเลี้ยงได้
อ๋อ
มันตอนตอนเย็นก็มาตั้งตลาดนัดตรงนี้ครับ
อ๋อครับครับ
ผมก็มีที่แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปที่เช่าเขาไว้ห้าหกสิบไร่มันก็ไม่พอกินหรอก
อืม
งัวมันเยอะ
มันเยอะ
ไม่พอครับ มันไม่พอกับจำนวนงัว แต่เราก็ต้องตุนฟางไว้
แล้วเลี้ยงวัวอย่างเงี้ยมีปัญหาก็คือหลักๆก็คือพื้นที่กินหญ้า
ครับ ครับพื้นที่กับหญ้า
อืมครับ
มันเป็นวัวไร่ทุ่งครับเพราะว่าถึงฤดูเขาจะทำนาหมดเลย
อืม
แต่ถ้าหน้าโน้นหน้าแล้งหน้าอะไรจะปล่อยได้หมดเลยเป็นพันไร่
อ๋อ
หน้านี้ก็ลำบาก
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ครับมันจะสบายอยู่ประมาณห้าหกเดือนเพราะพอมีมกรามันจะโล่งหมดเลยทั้งทุ่ง
ครับ อืม
ก็เราก็จะปล่อยเลยปล่อยเลยเขาไม่ห่วงไม่อะไร
อืม
กว่าครับกว่า
เขาไม่เก็บตังค์เหรอครับพวก
ไม่เก็บครับไม่เก็บ
เขาไม่เก็บใช่ไหม
ครับปล่อยธรรมชาติเลย
บางที่เขาจะหวงไงอืม
ธรรมชาติเลยเขาเกี่ยวข้าวเสร็จกันธรรมชาติเลยมันมันมันติดเชือกมันไม่ไปครับ
อืม มันติดเชือกใช่ไหมครับ
ปกติแล้วเข้าแล้ว
อ๋อก็คือน็อกน็อกลวดไว้เขาก็เลยจำไว้
หลอก หลอกเฉยๆ
อืม
แต่ปกติเนาะจริงเข้าที่เนาะจริง
ครับให้เขา
แค่เห็นแค่นี้ก็กลัวแล้ว
อืมมันก็ดีเนาะที่เราลองได้
ครับ คล้ายๆว่าเราก็เบาเหนื่อยติดเชือกติดอะไรแล้วก็เบาเหนื่อย
พี่นี่ทำอาชีพเลี้ยงวัวแล้วมีอย่างอื่นไหม
ก็มีทำไร่ทำอะไรอะครับ
มีทำไร่ด้วย
ครับ
ทำทำนาด้วย
ครับ
อ๋อ
ครับมันก็พอดูได้ครับ
สวยเลยแหละมันไม่ได้พอดูได้
ครับ
มันใหญ่หนอกตั้งดูได้หนอกเขานั่นน่ะ
ครับเพิ่งจะทับเพิ่งจะทับหมดไปครับแล้วก็มันเงียบไปทับเสร็จก็ทับทับทับหมดเลยทีเดียวเลย
อืม เอางี้พี่ผมอยากให้พี่ฝากถึงคนที่จะเลี้ยงวัวใหม่ๆในช่องผมก็จะมีคนเลี้ยงวัวต้องเริ่มต้นยังไงหรือว่ามีแนวทางในการเลี้ยงยังไงอดทน
ต้องใจต้องใจรักอ่ะต้องแบบต้องอดทนให้ได้
เนาะ ครับผม
พวกนี้ต้องใช้เวลา
ต้องใจรัก
ต้องใจรัก
ครับ
ต้องใช้เวลา
มันไม่ใช่แบบเลี้ยงเดือนสองเดือนแล้วก็ขายไม่ใช่อย่างนั้น
มันดูแล้วมันที่ที่ผมสังเกตดูที่ว่าคนที่มีตังค์ซื้องัวเลี้ยงอ่ะ
ครับ
ซื้องัวเลี้ยงนะพองัวราคาลงปุ๊บถอดใจ
อ่า
จะขายแล้วขาดทุน
อ่า
มันคือว่ามันต้องทนให้ได้อาชีพเนี้ย
ครับ
ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยมันไม่มีเวลาหยุดหรอก
อืม
มันไม่ได้มีเวลาหยุดนะ
ครับ
แต่มันก็เป็นอาชีพ
อืมก็คือหนึ่งอ่ะ
มันทำเป็นอาชีพได้เลย
ต้องใจรัก
ครับต้องใจรัก
ต้องเรียกว่าระยะยาวหน่อย
ครับระยะยาวครับ
ระยะยาว
คือว่าอย่าถอดใจ
อืมครับครับแล้วเรื่องพื้นที่อย่างเงี้ยสำคัญไหม
สำคัญครับ
สำคัญ
สำคัญ
ถ้าจะเป็นไร่ทุ่งอย่างนี้ก็ต้องมีพื้นที่หน่อย
ครับ
ครับ
สำคัญมาก
ถามหน่อยความรู้เรื่องพื้นที่สมมติว่าอยากจะเลี้ยงวัวไร่ทุ่งเนี่ยสมมุติว่ามีสิบตัวขั้นต่ำในการมีพื้นที่เนี่ยจะต้องมีกี่กี่ไร่ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเจ้าของที่จริงๆผมว่าหน้ายี่สิบยี่สิบถึงสามสิบไร่
สมมติสิบตัว ประมาณสิบตัวพอเหลือเฟือ
ครับ พอ
อืม
พอครับ
สำหรับเลี้ยงไร่ทุ่ง
ครับ
ครับอืม
พออย่างผมนี่เท่าไหร่มันก็ไม่พองัวมันเยอะครับ
เนาะหกสิบ
ครับ เท่าไหร่ก็ไม่พอไป
หก หกสิบตัวก็ตีที่ที่
มันงัวมันมันงัวมันแปดสิบกว่าเลยผมขายทิ้งไปขายออกไปหมดเลยมันเหลือแต่งัวรูปร่างไม่ดีแล้วก็ผมขายแม่ที่สวยออกไปหมดเลยครับ
อืม อืม
คือว่าเขาเขาสู้ราคาผมขาย
อ๋อราคาตรงใจกัน
ครับ
แล้วชุดนั้นถึงล้านไหมครับที่ขายไปนะ
มันล้านกว่าครับ
อืมกี่ตัวครับตอนนั้น
มัน ชุดแรกมันสิบเรามาที่หลังอีก มันไม่น่าจะถึงยี่สิบตัวมันเป็นงวดสวยครับ
อืมวัวสวยก็จะได้ราคาหน่อย
ครับไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่ารายละห้าหมื่นห้าครับ
อืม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 
ท้องด้วยอ่ะ ถ้าไม่ท้องราคาเขาคงไม่ถึงอะครับ
แล้วพี่ไปขายที่ไหนครับ
ก็ขายพ่อค้าด้วยกันครับ
อ๋อ
พ่อค้าด้วยกัน
เขาไปที่ตลาดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฮะถ้างวดที่สวยก็จะมาที่บ้านเลย
เอามาที่บ้านเลย
ครับ
อ๋อ
มาที่บ้านเลยเราไม่ต้องเข็นไป
อ๋อครับครับ
ขอให้ราคาตรงกันอย่างเดียว
อืม
สมมุติว่าเราร้องสักหกหมื่นเขามาต่อเราเงี้ยเขาก็ยกไปเลยว่ากี่ตัวกี่ตัว
อ๋อเอาใส่ว่าขายยก
แต่ต้องรับแต่ต้องรับประกันท้องทุกตัว
อืม แล้วเวลาเราตรวจท้องเนี่ยพี่ใช้หมอแบบ คำมือหรือว่าแบบเครื่องครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เดี๋ยวนี้เอ็กซเรย์ครับ
เอ็กซเรย์เลย
ทันสมัย
อ๋อ
ก็ตรวจปุ๊บก็เห็นหัวใจเต้นเลย
เห็นหัวใจเต้นเลย
ครับ
อย่างนั้นชัวร์กว่า
ชัวร์กว่าไม่ช้ำด้วยครับ
อืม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 ไม่ช้ำด้วย
ไม่ช้ำไม่อะไร ไม่ช้ำไม่อะไร
แล้ว ผมถามเป็นความรู้หน่อยอย่างสมมติเรามาตรวจท้องเนี้ยเขาคิดยังไงครับ
หมอที่นี่เขาคิดประมาณหกร้อยครับ
ต่อตัว
ครับ
อ๋อต่อตัว
ครับ
ต่อตัวอืมค่าตรวจท้องเอ็กซเรย์หกร้อยต่อตัว
หกร้อย ครับ ครับ ประมาณหกร้อยถึงแปดร้อย แล้วแต่หมอครับ
อืมแล้วแต่หมอ
ครับ
ที่นี่ก็ใช้ผสมตัวทับตัวอย่างเดียว
ครับ
ทับตัวไม่ได้มีไม่มีหลอดเหรอครับที่เนี่ย
มีครับ
มีหลอด
มีครับแล้วแต่เราแต่อย่างผมว่ามันคือว่ามันเป็นมันเยอะเราต้องซื้อพ่อใส่
อืมแล้วแต่
ถ้าเราผสมหล่อเราคิดแล้วมันก็หลายหมื่น
<laughs> มันก็หลายบาทอะเนาะ
หลายครับบางตัวมันก็ไม่ติดง่ายอ่ะ
หลาย อ๋อ
ใช่ไหมบางตัวถึงสองสามเที่ยวอ่ะ
แล้วผมถามหน่อยเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเวลาผสมหลอดแล้วไม่ติดไหม
มีครับ
มี
มี
พี่ดูจัดการยังไงอย่างนั้น
ขาย
ขายไปเลย
ขายอ่ะ
มันเกิดจากอะไรพอจะทราบสาเหตุไหมเอ่ย
มันทีแรกมันก็ติดดีช่วงที่ลำปีมาระบาดผมว่ากระทบ
อืม
มีผล
อืม
งัวเราบางทีเคยติดง่ายมันยังไม่ติดเลย
อ๋อ มันอาจจะเป็นที่โรคระบาดด้วย
ครับน่าจะใช่นะผมผมว่าอย่างนั้น
อ๋อครับ
ลำปีพาให้งัวเป็นไปได้หมดอ่ะ
อ๋อครับอาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันเขาลดลงเนาะ
ใช่ใช่บางทีมันเป็นภายในเราไม่รู้
อืม พี่ไปตลาดไหนพี่ไปตลาดไหนนะ
แล้วเนื้อเนื้อตรงเนี้ย ตลาดเนี่ยครับตลาดมันไม่ถึงเพชรบูรณ์ดีมันจะมีอยู่สองตลาด
อืม
บึงสามพันนะ
บึงสัมพันธ์นั่นแหละไม่ถึงบึงสัมพันธ์นี่มันนี่มันซื้อมารอบเจ็ดหมื่นหน่อยเดียว
อ๋อ เออ มามาท้องด้วยป่ะครับ
ไม่ได้มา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 กับลูกมาตีตามมาครับ
เหมือนมันก็ตีตาเลยครับตอนนั้น เขาเอฟไหนแล้วนะ
ผมไม่รู้เลยครับเรื่องงอตัวนี้ไม่ไม่ไม่รู้เลยครับไม่รู้งอซื้อมาผมไม่รู้เลย
ถ้าตีตาต้องเป็นเอฟแล้วนะ
ไม่รู้แล้วครับเห็นถูกใจก็ซื้อกัน
อืม อืมผมก็สวยยังมีสวยอยู่นะ
ครับผมก็ถูกใจว่าสวยหมดเลย ผมคัดคัดงัวสวยขายหมดเลย
อืม อืม ตัวนี้ก็ท้อง
ครับ
ท้องเยอะ
ท้องเยอะท้องท้องกับทั้งฝูงครับ
อืม
ออกทีเยอะไหมพี่แบบเวลาว่าเดือนเดือนออกลูกอะ
เยอะเยอะเลยแต่ถ้าทับไล่ๆกันแล้วออกเดือนไปสิบตัวเลยครับ
อ่ะไอ้นะสิบตัวก็ตัวละสองหมื่นก็สองแสนแล้วในกระเป๋านะ
ครับ ครับ
คิดง่าย
ครับ แต่ต้องอดทนนะครับ
ๆอืม
ถ้าใจไม่รักมันก็เลี้ยงไม่ได้ครับ
ครับครับ
ท้องท้องท้องหลอดครับเนี่ยประมาณสักสี่เดือนห้าเดือนน้องเขาบอกขายเนี่ย
อ๋อ
นี่เหรออ๋อ
ครับ ลูกตัวลูกตัวไหนลูกตัวนี้
อ๋ออันนี้ก็คือหลายพี่น้องเอามาเลี้ยงด้วยกัน
ไม่ใช่เลยไม่ใช่น้องน้องที่เป็นสารวัตรกำนันมันฝากอยู่ใส่
อ๋อ ฝาก
มันฝากอยู่สี่ห้าแม่ตอนนี้บอกขายอยู่ครับเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ลูกตัวไหน
อืม
แต่ตัวตัวเขาท้องประมาณสี่เดือนครับตัวตัวนี้นะมันลูกเขาสี่
อืม ดูดิเขากินหญ้านี่สวยงาม
อ้าวตัว ตัวนั้นอะ
อ๋อ
ลูกตัวนี้ครับ
อ๋อครับครับครับ
แต่ตัวแม่ท้องประมาณสี่เดือน ลูกที
อ๋อ
ลูกเขาที
อ๋อ
เนี่ยลูกที แบบซื้อมาแล้วไม่ชอบไม่ชอบงัวเขา
ช่างเขาเขาอยากได้เป็นโล้นแล้วทำเขาเนี่ยที่นี่เขาทำกันยังไงครับ ใช้น้ำยาหรือว่าใช้
ไม่ใช่ครับทำ
ใช้คนมาทำเลย
ใช้คนมาทำเลย
แพงไหมเอ่ย
สองร้อยตัว
ตัวละสองร้อย
ครับ
อ๋อ
สองร้อย
ทำตั้งแต่อายุกี่เดือนครับ
ยิ่งยิ่งเยอะก็ยิ่งดีประมาณสักสี่เดือนนะกำลังดีครับถ้าโตแล้วถ้าโตแล้วเราก็ไม่อยากจะขี้เกียจรักษาแผล
สี่เดือนไม่เกินนี้ อ๋อครับครับครับก็คือ
แผลมันจะใหญ่กว่า
ไม่เกินสี่เดือนเนาะ
ครับไม่เกินสามสี่เดือนนะครับ
แนะนำ ถ้าทำแบบเอาเหล็กเอาเหล็กทาบอะเนาะ
เพราะว่างัวงัวอย่างเงี้ยจะป้ายเนี่ยมันจะมันคือว่าป้ายไม่ไหวแล้วงัวมันเยอะ
ครับ
บางทีมันก็ไปถูตัวนู้นตัวนี้ตัวอื่นก็เป็นแผลไปด้วย
อ๋อครับยาป้ายนะ
ครับมันต้องแค่งัวตัวสองตัวเงี้ยเราดูแลได้
อืม สวยงาม
หมดแล้วงัวสวยอะขายหมดเลย
พวกคอตีบมีถึงนี่ไหมครับ เป็นไหม
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่มี
ไม่ค่อยมีเลยครับที่นี่เดี๋ยวมีอะไรติดต่อน้องก็ได้เดี๋ยวผมบอกว่าเดี๋ยวผมให้สารวัตรโอ้โทรไปครับพี่
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ให้เนาะ
ครับแล้วก็ ได้ได้ครับได้เดี๋ยว
อ่าเบอร์ให้แล้วก็
เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวน้องเข้าไปแล้วก็ให้มันโทรหาเลย
ครับครับ
แล้วก็
เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์นั้นแหละมาแปะในคลิปผมตรงนี้
ได้ครับได้
สำหรับเบอร์โทรของพี่ปิ่นนะครับผมเมื่อได้มาแล้วผมก็จะแปะใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม WasanNoy ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ